ไม่ดาม
สวยเป็นปะ
สวยขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากดำนาเก่งช่วยดำไปแปลง
จ้า
แปลงหนึ่ง
จำได้พ่อตูนปะจ้า
<laughs> แล้วทำไมวันนี้ยังไม่เสร็จ
เอา เห็ดน้านั่นบ่แล้วง่ายๆเด้อบอกให้
เออ
มันบ่แล้วเด้แม่นว่าดำนี่แล้วแหละกับบ่แล้วคือเก่าเขาต้องได้ไปสามน้ำน้ำตะกร้ามันแล้วก็สามน้ำที่มองมองใดที่มันว่างๆนะแบบมันไม่ขึ้นน่ะ
ก็ต้องไปซ่อม
เอ อก็เหลืออีกหลายวันกว่าจะเสร็จมันไม่ใช่เสร็จเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วทำไมหน้าเต่งตึงหน้าบวมจัง
ออร่าเกิดเนาะ
อ๋อเหรออืม เนี่ย
เข้าปาก
ชอบชุดเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เป็นก็ต้องไปซักไว้ตัวนั้น
ล่าง ขอลงไปล่างแล้ว
พ่อกินน้ำนะ
อาจจะไปล่างอีกพอ
นี่นะครับ ขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ
ใส่ใส่มองใส่แล้ว
เห็นบ่เขียวดีบ่
เออ
บ่มีหม่องลงแหมมันเลิกเว้ยย่าน
มองนี่มันบ่ทันเขียวซื้อมันหอกกระดำ
อืม
เดี๋ยวรอดูอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะมันจะเป็นสภาพเดียวกันหมดเลย
ก็จะขึ้นเป็นต้นเลยใช่ไหม
เป็นต้นแล้วก็มันจะเขียวสีเดียวกันไปหมดเลยนะจ๊ะ
โอ้
มันก็น่าภูมิใจชาวนาเนาะแต่ว่าอย่าอย่ามาเป็นชาวนานะคะ
เออ
ขอเตือนทุกคนอย่ามาเป็นชาวนา ถ้ามีงานเฮ็ดที่ดีกว่าชาวนาก็ไป
ถึงว่าถึงว่าชาวนาเขาก็ต้องส่งลูกเรียนสูงๆเนาะเขาไม่อยากให้
เออเขาไม่อยากให้เป็นชาวนาเพราะว่าชาวนามันลำบากที่เฮาเฮ็ดนี่ก็คือเฮาต้องสืบสานเพิ่นมาเพราะว่า เฮาเฮาบ่ได้เรียนสูงไม่เก่ง
อืม
แม่เรียนแค่ป หกพ่อก็เรียนแค่ป
อืม
หกคือกันเพราะว่ามันคนเกณฑ์เดียวกันมันต้องได้เฮ็ดเฮาไปเฮ็ดแนวอื่นเขาก็บ่รับเฮา
อืม อืม
เฮาก็ต้องได้เฮ็ด
ถึงว่าเขาจะต้องแบบให้ลูกเรียนสูงๆไม่อยากให้ลูกมันลำบากอย่างนี้เนาะ
ถ้า ถ้าถ้าปรารถนาหรือว่าจะจะอธิษฐานเนี่ยก็ว่าอย่าให้ขอขออย่าให้เป็นชาวนา
อื
ถ้าบ่มีคนเฮ็ดนาก็บ่
ม
ก็บ่มีอันนั้นก็คือจุดที่เขาเฮ็ดเฮ็ดแต่ว่าเราไม่อยากเป็นไงเพราะว่า
มีข้าวกิน เออ
อืมอืมอืม
เราลำบาก
มันก็ลำบากจริงๆเนาะ
อืมลำบากอีหลีเด้อเก่ง
อืม
แต่ว่าเราอยู่ในจุดนี้เราก็ภูมิใจในจุดนี้ของเราในในในระยะนี้มาต่อแต่เรามันเฮาสันดินสันโดษไปอีกว่าได้แล้วนะเราก็ต้องอยู่จุดนี้
เหมือนปะ ก็คือพูดง่ายๆว่าทำมาแต่เด็กแล้วแหละ
เออแต่อายุสิบสามปีจ้า
มันจะไม่ทำก็ไม่ได้เนาะมีที่มีทางก็ทำ
อืม เบิ่งเฮาหูจักว่าเออการเฮ็ดนาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เปียงถ้าคนบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ก็หลุดตีนหลุดมือยุงสั่นแล้วเตะฟ้าเตะหมอกอีหยังก็บ่แล้วสั่นแล้วก็คิดว่ามันสิแล้วมือเดียวมันไม่ใช่
อืม อืม อืม
ถ้าดำนี่ดำเป็นเดือนนะคะ
อืม
เป็นเดือนแล้วก็เป็นแขนศอกกระดำขากระเปียน้ำเปียหยังเบิดดีมันทรมานมากเอวก็ปวดเวลาลุกขึ้นก็ยังสี่แล้วนี่
อืม อันนี้ก็
แต่มันห่างได้เหตุ
พรุ่งนี้ก็ต้องมาต่อ
แต่เออแม่นแต่แต่ว่าก็สบายไปแน่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเขาทำนาหวาน
เออ
มันมาพลิกแพงเป็นนาหวานหลายปีแล้วแม่ก็เลยสบายแต่กี้คือมันดำตลอดเก่งดำแข่งกันบ่เด้
อืม
ดำจะว่าเขียนอีหน้าห้องอีเอ็ดอีเอ็ดดึกๆกับบ่พากันเศร้าเพราะว่ามันได้ดำนะแต่เดี๋ยวนี้เขามาพลิกแพงแล้วว่ามันจะสบายกว่ากันก็เลยเฮ็ดนาหวานอันนี้คือมันหวานไม่ได้ก็ต้องจำเป็นให้มันดำนี่ถ้าถ้ามันหวานได้ช่วงแรงๆแม่ก็หวานไปเลยอันนี้คือมันทำไม่ได้น้ำมันไหล
อืม ก็มาดำเก็บตกเนาะ
เออมันก็บ่เป็นหยังดำแค่นี้
อืม
แต่แค่นี้ก็กินเวลาไปหลายมืออยู่ดิต้องสี่ห้าวัน
ไป
ไปอาบน้ำพูด
เดินทางกลับบ้าน โอ้ยเนาะ
ก้มก็ต้องระวังเด้อมันเจ็บปวด พ่อจะเอายังคือว่าถือมีดไปน้ำแน่พ่อจะซื้อหน้าแม่ นี่แม่น้ำกระติกน้ำ เอาหมวกไว้เนี่ย
เอา แล้วมันจะไม่หายเหรอ
โอ้ยหายไปใส่เขาว่าเอาดอก พูดอะไรบ้าง
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะกลับ แล้ว